ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคย คลิปนี้เรามาดูเกมเอ่อใหม่บ้างนะฮะ ยังเป็น closed beta อยู่เลยนะครับ ชื่อเกม HERO เอ่อแล้วก็มีชื่อต่อท้ายว่านักสู้กู้พิภพนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามเราเนี่ย น่าจะเห็นในทั้งแฟนเพจแล้วก็ใน คลิปนะครับ เอ็น เอ็น จี ที วี Outdoor นะฮะ ก็เราได้ไป ร่วมงาน Garena Press Conference ด้วยนะครับ ก็จะมีเกมเนี้ยนำเสนออยู่นะครับ ก็ตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบ Action RPG นะจุดเด่นของมันเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการที่เราจะได้มีโอกาสใช้งานนะครับ บุคคลที่มีชื่อเสียงในตำนานเอ่ยในพงศาวดารใน ประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกวนอู มูซาชิ คลีโอพัตราอะไรอย่างเงี้ย กษัตริย์อาเธอร์ก็คือก็คือจะเป็นคนที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะไม่พูดมากทำเพลงเข้าสู่เกมกันเลยนะครับ ก็เข้าครั้งแรกจะมีการล็อกอินด้วย Facebook หรือ Garena ก็ได้นะครับ ผมก็ทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อย และเล่นไปจนเลเวล สิบสาม และระบบมันก็เปิดครบตั้งแต่เลเวล สิบ แล้วแหละ แต่เล่นติดลมไปหน่อยนะก็จะขอรีวิวต่อต่อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าก็ยังเป็นช่วง closed beta อยู่นะฮะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ห้าเก้า นะฮะ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ติดตามได้ที่แฟนเพจนะฮะของทาง Garena ด้วยของทางเกมนี้ด้วย แล้วก็จากทางเราด้วยนะครับ ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ นะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีโฆษณาเกี่ยวกับพวก closed beta ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือทีมของผมครับ ก็ช่วง closed beta เนี่ยเขาจะแจกเพชรมา สามร้อย นะฮะ ก็แจกแจกทุกไอเดียนะ สามร้อย ก็ไปเปิดกระจับปองมาครับ ก็เนี่ยแหละทีมที่ดีของผมนะฮะ ก็มี <laughs> มูซาชินะฮะห้าดาวนะครับ เกมนี้จะสูงสุด หก ดาว เดี๋ยวเราไปดู กันเลยแล้วกันนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยจะเล่นแนวไหน ผมขอตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ การต่อสู้เนี่ยจะมีโหมดเนื้อเรื่องแบบนี้ มันก็จะมีแผนที่ครับ เปิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เมื่อจบเคลียร์แต่ละแผนที่เนี่ยก็จะมีโอกาสลุ้นรับตัวละครดีๆด้วยนะเดี๋ยวเล่นให้ดูสักด่านนะครับอ่าอันนี้ก็เวลาลง dungeon ปุ๊บก็จะมีบอกครับว่าเจอศัตรูตัวไหน แล้วก็สามารถกดไอเทมหรือกด buff เนี่ยเพื่อที่จะลงไปต่อสู้ให้ง่ายขึ้นได้ โดยใช้เงินในเกมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเพื่อนได้ ซึ่งเพื่อนของผมเนี่ยก็ <laughs> เอ่อไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าผมใช้ ไอ ดี หลักเล่นไง ซึ่ง ไอ ดี หลัก Facebook ของผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเกมนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเลือกเพื่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนที่เป็นของในระบบอยู่แล้วตัวหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้ก็จะมีการดาวน์โหลดก่อนต่อสู้นะ ก็ไม่ได้ใช้ เวลานานเท่าไหร่นะครับ ระหว่างนั้นก็จะมีข้อมูลของตัวละครที่อยู่ในเกมนี้ออกมาให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะฮะ slash novi นะฮะ แล้วก็จะมีเกมนี้มีการ auto ครับ มีเปลี่ยนตัว auto นะฮะ ก็เกมนี้สามารถที่จะลงมาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รู้สึกจะประมาณ แปดเก้า ตัวนะครับ ก็ สาม ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถนำมาใช้ได้ใน dungeon สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเห็นไหม เปลี่ยนได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ อ่าก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็จะมีให้เราติ๊กได้ด้วยว่าจะให้เปลี่ยนอัตโนมัติไหมมันก็จะเปลี่ยนในลักษณะที่แบบตัวละครหลักใกล้ตายอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนผลัดกันออกมาเรื่อยๆนะฮะก็จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งว่างั้นเถอะนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นตัวละครสำรองของเราจะออกมาช่วยโจมตีระยะเวลาหนึ่ง เมื่อกดหรือว่า ไอตัวบอทของเราเนี่ยมันสนับสนุน auto เนี่ยมันใช้ไปตรงนี้ก็จะหายไปด้วย นะฮะก็พูดง่ายๆก็คือว่าเราเอามาช่วยได้ประมาณ ห้าหก คนนะครับก็จะออกมาช่วยโจมตีแป๊บหนึ่ง นะฮะส่วนฝั่งนี้ไม่ต้องอธิบายคงรู้เป็น skill นะครับ เมื่อผ่านด่านใดไปแล้วเนี่ยเวลาลงอีกครั้งจะมี auto skill ด้วยเหมาะกับการปั๊มเลเวลให้กับเหล่าตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งของเราอ่า ก็ไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรแค่ผ่านรอบแรกนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ากราฟิกโอเค แล้วก็เล่นสะดวกสบายเล่นง่ายๆนะครับ เห็นมีใครมาถามผมอยู่อยากหาเกมเล่นง่าย เกมนี้ก็คือเล่นง่าย ก็ไม่ต้องกดอะไรเลยก็ได้นะครับ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยมันปั้นตัวละครให้เก่งๆอ่าเสร็จแล้วก็จะมีรางวัลให้เลือกครับ ก็สุ่ม อ่าก็จะสุ่มใหม่ก็ได้ครับ ใช้เงิน cash นะฮะแต่ผมไม่สุ่มใหม่ครับ ผมเอาแค่นี้เลย ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เกมนี้ก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอ่อจะเต็มต่อเมื่ออยู่ที่ดาวด้วยนะ อย่าง ห้า ดาวอย่างเงี้ยก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเต็มเท่าไหร่ ถ้าเป็นพวก สอง ดาวอย่างเงี้ยเลเวล ยี่สิบ ก็เต็มนะครับ เกมนี้ก็จะมีระบบเรื่องของการอัพกงอัพเกรดด้วย อ่าเดี๋ยวก็ไปว่ากันนะฮะ เกมมันเป็นภาษาไทยแล้วผมคงจะไม่แปลมากนะฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศครับ นี่ก็คือจะเป็นการลุย dungeon ตามปกติ ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยนะฮะ นี่คือโหมดเนื้อเรื่อง แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะฮะ โหมดท้าทาย จะเปิดทุกอย่างครบเนี่ยเลเวลสิบ ในในใน closed beta นะ ในอนาคตมันผ่านไปสักปีสองปีอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะอันแรกเลยเป็นสนามประลองครับ พี วี พี นั่นเองนะ พี วี พี ก็จะได้แต้มเกียรติยศมา ซึ่งแต้มเกียรติยศก็นำไปจับจ่ายใช้สอยนะฮะ ก็อีกเดี๋ยวก็ไปว่ากันในร้านค้าก็แล้วกันนะครับ แต่อันเนี้ยได้เป็นเรื่องของเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เรื่องของแต้มเกียรติยศนะครับ อันนี้เราก็ปรับทีมให้เรียบร้อยครับ ก็ปรับเป็นทีมที่เก่งที่สุดของผม ปรับเลยแล้วกันเนาะ
I'll do my share.
อ่าพอดีผมเอาเอาพวกนี้เก็บเวลอยู่ไง เออ แล้วไอ้พวกเนี้ย พวกสี่ดาวเวลตันสามสิบ ห้าดาวก็น่าจะตันสี่สิบเนาะ เดากันไปเรื่อยครับ
Let's see what you've got.
นี่ก็เอาทีมที่เก่งที่สุดของผมขึ้นมา อ่า ก็มีแค่นี้แหละครับ อ่ะลุยเลยเตรียมพร้อม อ่า มันก็จะมีสุ่มครับว่าจะเจอใคร ถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวก็สามารถจะรีได้โดยใช้เงิน หนึ่งพัน แต่ผมก็คิดว่าสู้ไหวก็สู้เลย นะก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ <laughs> ก็ปล่อยไว้นะปล่อยไว้ อ่า เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ ฝั่งผมครับ แล้วก็ฝั่งศัตรูอ่า มีสองคนเอง ก็น่าจะชนะเนาะ มันไม่เอาอีกคนหนึ่งลงมา บวกเลยครับ ก็ skill อย่าลืมมันติ๊ก skill auto นะฮะ จะได้ให้บอร์ดของเราเนี่ย skill ด้วย นะ อันนี้ก็คือวัดกันด้วยพละกำลัง pure ๆเลยนะครับ ถ้ายิ่งอัปเกรดมาเยอะเก่งเลเวลเยอะอะไรเงี้ย ก็จะยิ่งทำให้สามารถ เก่งแล้วก็สามารถสู้กับคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ อ่านี่คือแต้มเกียรติยศนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ตัว C นะครับ อ่านี่คือการ พี วี พี นั่นเองนะฮะ ก็นอกจากจะได้แต้มพวกนี้แล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นแต้มอ่า point ใน พี วี พี ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะสรุป นะ น่าจะเป็นรายสัปดาห์นะครับ พอดีผมเล่นวันเดียวผมเลยไม่มั่นใจว่าเป็นรายวันเหมือนบางเกมหรือเปล่า บางเกมก็จะเป็นรายสัปดาห์ นะฮะ ก็สามารถที่จะดูรางวัลรางวัลได้เนี่ยเห็นไหมรางวัลอันดับเห็นไหมครับ ก็ส่วนใหญ่จะแจกเป็นเพชรทั้งนั้นนะครับ ก็ดูของผมเนี่ยอยู่ที่อันดับ ห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะได้นี่นะได้แค่ สิบ เพชร อ่ะก็มันมาท้าชิงเรื่อยๆครับ คือมันจะลงได้ สิบ ครั้งติดกัน แล้วมันจะรี energy ทุกๆ สามสิบ นาที ก็เอาเป็นว่ามีแต้มเหลือก็มาลง อันนี้คือสนามประลองนะฮะ ต่อมาสังเวียนราชันนะครับ ก็อันนี้ก็จะได้รับแต้มเกียรติยศเหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็น dungeon ที่เอ่อเรียกว่าอะไรดีล่ะ อืม พูดไม่ถูก เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะฮะ ก็อ่ะเราเลือก dungeon ให้เรียบร้อยนะครับ buff ไม่เลือกเพื่อนไม่เลือกครับ ไปกันสดๆดิ้นกันอย่างนี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหมมีกวนอูด้วยนะครับแม่นไงเออแม่ผู้บัญชาการสูงสุดนะฮะทหารเอกของเล่าปี่นั่นเอง อ่าเป็นแม่ทัพใหญ่เนาะเออ อ่ะก็จะเป็นแนวแบบ เอ่อศัตรูจะออกมาเรื่อยๆเป็น wave นะฮะเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็อย่างที่บอกแหละเกมนี้เล่นง่ายครับสบายๆปล่อย auto ไว้เห็นไหม สังเกตว่าเราจะค่อยๆฆ่ามอนเนี่ยก็จะค่อยได้แต้มเกียรติยศขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากจะลงยาวๆก็กด เลือดได้นะในกรณีที่คิดว่าจะหมดนะครับ แต่จริงๆเราก็ปล่อย auto ไว้นะพอเราจะตายปุ๊บเดี๋ยวตัวละครเราโผล่มานะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะ อ่าก็นี่ผ่าน wave เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหนี่อ่ะนี่นี่ wave ที่เท่าไหร่เนี่ยน่าจะสองเนาะอ่าเข้า wave สามนะครับ stage สาม มูซาชิก็วิวิเคราะห์นิดนึงแล้วกันนะมูซาชิก็โอเคเหมือนกันนะมี skill เอ่อ buff ท่าหนึ่งที่เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีนะแล้วก็มี skill เอ่อสองท่าก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะจะเป็นที่เลเวลผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเลเวลสามสิบสาม อ่าใช้ดาบคู่ด้วยครับเท่แน่นอนครับมูซาชินี่ก็เป็นซามูไรชื่อดังของญี่ปุ่นเนาะอ่าที่มีคู่ปรับเป็นโคจิโร่นั่นเองนะครับใครที่เคยดูอนิเมะเก่าๆหรือแม้แต่ทั้งสมัยนี้ก็ยังมีการพูดถึงซามูไรมูซาชิอยู่ดีนะครับ ก็เป็นตำระดับตำนานไปแล้วอะไรแบบนั้นนะฮะ อืมอันนี้น่าจะเป็นบอสนะอัดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยอ่ามีการเปลี่ยนตัวแล้วครับ ก็เปลี่ยนแม่ชีมาครับถือลูกซองนะโหดไหมล่ะฮิวได้นะผมก็น่าจะแพ้แล้วล่ะ นี่นี่นี่อย่างกับแวนเฮลซิงครับตัวละครเดียวนี้ของผมใช้ปืนคู่ ก็ไม่น่าจะไหว ไม่น่าจะไหว ไม่เป็นไรครับ ได้แค่ไหนแค่นั้นสู้สุดใจขาดดิ้น ก็แพ้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เอ่อมันก็เป็นเหมือนกับ พี วี พี อ่ะ คือจะเป็น Energy นะฮะก็ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรก็แค่รอเวลาครับว่าเอ่อจะลงได้ อีกครั้งเมื่อไหร่อะไรแบบนั้นนะฮะอ่ะแพ้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดคืนชีพก็ได้นะ แต่ผมออกนะครับ ก็สรุปเลยคืออันนี้เป็นที่หาแต้มเกียรติยศนั่นเองนะครับก็จะมีเรื่องของอันดับด้วยนะ นี่ผมก็แต้มอันดับขึ้นมาเป็น เก้าแสนเลยเห็นไหมก็จะเป็นรางวัลประจำไม่รู้แหละประจำวันหรือประจำสัปดาห์นะฮะก็จะมีแจกรางวัลให้ด้วยนะฮะก็สามารถดูได้ครับว่าอันดับโลกผมอยู่ที่สิบร้อยร้อยหกสิบสองนะฮะตอนแรกนึกว่าที่สิบหกโอ้โห ร้อยหกสิบสองนะฮะแล้วก็มีพงมีเพื่อนก็จะมีรางวัลรางวัลอะไรเนี่ยบอกอยู่ชัดเจนนะฮะ ฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนทงเปลี่ยนทีมได้เหมือน พี พี นั่นแหละนะครับก็สำหรับ เอ่อถ้าเป็นตัวนี้ใช้ Energy อะไรอ่ะไม่เห็นมีบอกอ๋อนี่นี่ Energy อยู่นี่นะฮะก็คือลงได้ห้าครั้งติดกันแล้วก็ Energy หนึ่งจะรอรอสามสิบนาทีในการฟื้นทีละหนึ่งนะครับ ต่อมาตะลุยหอคอยอ่ะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับหลายๆเกมนะครับมีแทบจะทุกเกมนะครับในไอ้พวก Action RPG ทั้งหลายแหล่เนี่ยแทบจะมีทุกเกมเลยก็คือ เป็นหอคอยตีขึ้นไปทีละชั้นนะครับมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะตีเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัล นะฮะก็สำหรับเกมนี้คือลงได้ครั้งเดียวนะฮะก็จะลงอีกก็ก็ได้นะเกมนี้จะลงอีกก็ได้แต่ว่าจะได้ตังค์แค่สามร้อยนะครับคือบางเกมจะไม่ให้ลงเลยไงแต่เกมนี้คือลงของเก่าได้แต่เราจะไม่ได้รางวัลสูงสุดนะเนี่ยมันจะมีแบบ ผ่านครั้งแรกจะได้รางวัลดีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็มาไต่หอคอยกันเองกันละกันนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ต่อมาไอหุบเขาพิคุณนะฮะอันนี้ผมขอเรียกมันว่า dungeon ประจำวันกันละกันนะฮะก็คือมันจะมีเวลาบอกอยู่ครับว่าจะลง dungeon เนี่ยได้อีกกี่ชั่วโมงนะครับแล้วเมื่อเปลี่ยนวันไปเนี่ยมันก็จะมี dungeon ใหม่มาให้ซึ่งก็ต้องไปติดตามกันครับว่าแต่ละวันเนี่ยจะ ได้อะไรนะครับอย่างเช่นวันนี้เราจะได้ไอหมูพิกุลเนี่ยไอพิคูลนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่คูณเนี่ย random นะฮะหนึ่งถึงสี่ดาวนะครับถ้าเกิดผมเล่นแบบง่ายนะก็จะมีโอกาสได้ไอหมูนี้มาซึ่งผมสันนิษฐานว่าไอหมูเนี่ยแหละเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรด นะก็ไม่รู้ไม่งั้นมันจะให้มาทำไมอ่ะเออนะอันนี้ผมก็สันนิษฐานไปเรื่อยนะอ่าอ่านเอาก็ได้ครับเนี่ย ให้เสริมอัปเกรดวัตถุดิบมากขึ้นเห็นไหมครับอ่าก็จะมีบอกอยู่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วว่าไอหมูนี้ถ้าได้มาเอาไว้ทำอะไร นะฮะอ่าก็นี่คือจะเป็นโหมดท้าทายก็จะมีแค่นี้ครับใน patch Closed Beta นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นกันบ้างนะฮะเรื่องของการต่อสู้ต่อสู้ระบบอะไรเนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูครับว่าเกมนี้มีอะไรอีกนะครับก็เอ่ออันนี้เป็นกิจกรรมอ่ะก็ ใครมี item คง item code เนี่ยก็มาใส่ที่คูปองตรงนี้ได้นะฮะมันก็จะมีแบบประกงประกาศข่าวสารนะฮะกิจกรรมของ HERO คือคือมาอ่านตรงนี้เอาก็ได้ นะเป็นภาษาไทยแล้วคงไม่แปลทุกอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงปาร์ตี้บ้าง อ่าปาร์ตี้ก็ทำได้สองอย่างก็คือสลับทีมนั่นแหละนะครับโดยการกด ที่ตัวละครนะครับก็จะมีเมนูขึ้นมาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นการสุ่ม
What are you waiting for?
up level ถ้าใครเคยเล่น Seven Knights ก็จะทำนองเดียวกันนะครับแต่แต่จริงๆถ้าที่ผมทราบนะจากผู้พัฒนาที่เขาบอกผมเนี่ยจริงๆเกมนี้มาก่อน Seven Knights นะเออนะมาก่อนนะครับเขาเขาว่ามาอย่างนั้นนะอ่ะก็อันนี้ก็จะมีอันแรกเป็นสุ่ม level up ครับก็คือมันก็จะใช้เงิน cash ในการสุ่มเนาะก็จะมีการสุ่มว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วมีใส่ rune นะตัวละครก็จะมีเรื่องของ rune นะครับเป็นช่องช่องช่องแบบเนี้ยสามารถใส่ได้เพื่อเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครและมันก็จะเปิดขึ้นตามเลเวลเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันก็จะเปิดสูงสุดสามสิบเลเวล อ่า rune ดูดีๆนะฮะมันจะใส่ข้ามสีไม่ได้นะผมมีสีเขียวเพิ่มใช่ไหมผมก็ใส่ได้นะเออ ถอดได้ไหมอ่าถอดก็ได้นะแต่ใช้ตังค์ตั้งพันหนึ่งเนี่ย อ่าก็เนี่ยก็มี rune อะไรเนี่ยถ้าสีตามตามที่มันบอกเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับ อ่าก็อันนี้ก็คือจะเป็นการใส่ rune นะฮะ มีอะไรอีก มีอัปเกรดนะอัปเกรดอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเอ่ออัปเกรดแล้วตีบวกอยู่ข้างหลังนะครับตีบวกอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูดีกว่านะเพื่อเอ่อ
All the more work.
จะจะใช้คำว่าความเป็นสิริมงคลก็ไม่ใช่ <laughs> อันนี้นี่นี่นี่ก็เอาสองดาวแล้วกันนะ ทดสอบให้ดูนะฮะก็เป็นการอัป
There are still
เกรดนะครับ
many to take care of.
ก็จะทำให้ตัวละครมีลักษณะเลขตีบวกขึ้นมานะครับมันจะตันที่บวกห้านะฮะมันจะตันที่บวกห้าถ้าเกิดเราใช้สองดาวเหมือนกันอัตราการตีบวกจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือจะเป็นบวกหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดเราใช้ดาวหนึ่งก็มันก็จะขึ้นน้อยลง นะก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดท่านผู้ชมจะตีบวกตัวละครหกดาวแล้วไปใช้วัตถุดิบขอเรียกว่าวัตถุดิบนะตัวละครที่มันต่ำกว่าหกดาวเนี่ยมันก็จะ ใช้วัตถุดิบเยอะหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับลองดูก็ได้โชะ อ่าวัตถุดิบของเราก็จะ level up ขึ้นมานะครับเป็นบวกหนึ่ง
There are still many to take care of.
ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าเลเวลใช้คำว่าตีบวกเป็นบวกหนึ่ง อ่าซึ่งก็ต้องตีให้บวกห้าครับเดี๋ยวมีเหตุผลทำไมต้องตีให้บวกห้า อ่ามีเหตุผลนะฮะอ่าต่อมาเป็นเอ่อเรื่องของ
They are hiding in the darkness,
เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดไปแล้วใช่ไหมครับอ่ายกระดับนะครับ การอัปเกรดจะสืบเนื่องกับการยกระดับนะครับคือท่านผู้ชมต้องอัปเกรดให้ตัวละครเป็นบวกห้าแล้วก็ไปเก็บเลเวลให้ตันก่อนนะแต่ละดาวก็ตันแตกต่างกันไปนะฮะพอตันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถยกระดับได้นะครับ
watching us.
อ่าเราก็ต้องหาตัวละคร อื่นนะครับหรือจะตัวเดียวกันก็ได้แล้วแต่นะฮะในบวกห้าเหมือนกันนะฮะต้องเป็นบวกห้าเหมือนกันและเลเวลตันเหมือนกันและดาวเท่ากันด้วย อ่าก็จะใช้ในการอ่าที่จะเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้นะครับจัดไปเลยหมอหลิง
How do I look?
ชิงเห็นไหมได้รับ HERO ใหม่หมอหลิงโอ้โหนี่สิบแปดบวกชัดๆนี่ อ่านะหมอหลิงนะฮะนี่คือจะเป็นเรื่องของการอัพขั้นนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนนะไม่ได้ซับซ้อนก็คือแค่ ตีบวกให้บวกห้านะครับโดยใช้วัตถุดิบนะพอบวกห้าเสร็จปุ๊บเก็บไว้ให้ตันแล้วก็เอาสองตัวเนี่ยมาผสมกันก็จะเป็นเรื่องของการ
What are you waiting for?
ยกระดับ นะครับแล้วก็มีขายนะฮะข้างล่างก็มีพวกเปลี่ยนตำแหน่งนะถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในทีมมันก็จะมีพวกแบบเนี่ยใส่เข้ามาในทีมอะไรแบบนี้นะฮะเป็นภาษาไทยแล้วคงไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ
All the more work.
การจัดทีมนะครับ ซึ่งการจัดทีมก็จัดได้ทั้งหมดสี่ทีมด้วยกันนะครับ เลเวลสูงขึ้นก็จะปลดล็อกให้จัดได้หลายทีมมากขึ้น อ่า อ่า ต่อมาก็จะเป็น rune อ่า rune อันนี้อาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้เพราะว่า rune ผมมีน้อยมากนะครับ ก็จะมี rune นะ มันก็จะมีเรื่องของการผสมนะครับ ก็เอา rune อะไรก็ได้เนี่ยห้าอันมาผสมกันนะครับ มันจะได้ อ่าระดับที่ rare มากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นผมเอาหนึ่งดาวห้าอันเนี่ยมาผสมกัน ก็จะได้สองดาวนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการยกระดับ rune คืออัปเกรด rune ด้วยนะครับ ก็ใช้เครดิตตั้ง หนึ่งพัน นะ แล้วก็ไม่รู้ใช้อะไรอีก น่าจะสี่อันนะครับ คือผมไม่มั่นใจเพราะว่าเอ่ออันนี้ผมเดานะ เพราะว่าผมหา rune ไม่ได้ rune มันหายาก คือเดาว่าน่าจะต้องเป็นเอ่อของประเภทเดียวกัน นะครับ น่าจะนะ น่าจะ ใครใครรู้ก็พิมพ์บอกเลยนะฮะ คือผมเล่นไม่ถึงอ่ะ rune มันมีไม่ครบ แต่ก็เอาเป็นว่ามันสามารถที่จะยกระดับของ rune ได้นะฮะ ก็จะแตกต่างกับผสมยังไง ผสมคือมัน random ไง เออ มัน random แต่ถ้าเกิดยกระดับ rune คือ ก็คือเอา rune เดิมนั่นแหละ แต่แค่เพิ่มความสามารถนะครับ ต่อมาแปลสภาพ rune นะฮะ เขามีเขียนไว้แล้วครับว่า rune สี่ดาวสามารถมาเปลี่ยน random ได้นะครับ ในการแปลสภาพ แล้วก็มีขาย rune นะฮะ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เรื่องของ rune นะ rune ก็อย่าลืมนะฮะ เอาไปใส่ให้ตัวละครเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้ Heropedia ก็ชัดเจนฮะ ก็จะเป็นวิกิ อ่า ก็จะมีบอกนะครับ รายละเอียดของ HERO ที่มีทั้งหมดในเกมนี้นะครับ
Beautiful darkness.
แล้วก็มีระบบเพื่อนอ่ะ ก็ใคร sync กับ Facebook หรือว่า sync กับทาง Garena เนี่ย มันก็จะมีปรากฏอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบกิลด์ซึ่งยังไม่เปิดในตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีภารกิจก็จะเป็นระบบ Achievement นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี quest ประจำวันด้วย พยายามทำให้ครบนะครับ อย่างที่ผมติดในก็คือเรื่องของเพื่อน ก็คือเพื่อนไม่มีไง ก็เลยไม่สามารถที่จะทดสอบอ่าให้ไม่ใช่ทดสอบ ไม่สามารถที่จะทำให้มันผ่านได้ ต้องไปหาเพื่อนมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับ เกมนี้ก็จะมีขายพวก ตั๋วสุ่มนะฮะ เป็นกาจะปองนั่นเองนะครับ ก็มีตั๋วสุ่มนะฮะ ราคาก็เนี่ยแหละครับ ยี่สิบ สุ่ม สองถึงห้า ดาว สามสิบ สามถึงหก ดาวนะครับ อ่านเอาก็ได้นะ แล้วมันก็จะมีฟรีด้วย สามสี่ วันก็จะฟรี ใบหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีแพ็กเกจ สิบ แถมหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มีใช้เงินในเกมนะครับ แล้วก็จะมีใช้แต้มเพื่อนนะฮะ ก็ได้จากการที่เพื่อนพาเราลง dungeon เราพาเพื่อนลง dungeon อะไรเงี้ยนะ ก็จะได้มาด้วย แล้วก็มีแลก rune ด้วยนะ นี่ ก็เป็นตั๋วสุ่ม rune นะฮะ ก็จะใช้แต้มเกียรติยศ ได้จากอะไรจำได้ไหม ก็ได้จาก พี วี พี ก็ได้จากไอ ไอที่มอนมาเรื่อยๆ เป็น wave ๆอ่ะ เออ แล้วก็มี item ใช้งานครับ ก็จะมีแบบเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่อ เพิ่ม energy เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เป็นรายวันอะไรแบบนี้ เรามาดูกันเองเนาะ ก็จะมีของให้จับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะ มีขยายช่องเก็บของด้วยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเงิน cash ให้กลายเป็นทองนะครับ ใครที่ประสบปัญหานะครับ เงินในเกมไม่ค่อยมี แต่มีเงินเงิน cash เยอะนะฮะ ก็มาแลกได้ อ่า นี่ก็จะเป็นระบบคร่าวๆของตอนนี้นะฮะ แล้วก็จะมีด้านขวาบนก็ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นพวกข้อมูลทั่วไปของเรานะครับ ก็กดที่ฟันเฟืองดูรายละเอียดได้ จะสังเกตว่า ปรับกราฟิกได้เยอะมาก เห็นไหมเพลงเพลิงกราฟงกราฟิกเนี่ยปรับได้นะฮะ เอฟ พี เอส เนี่ยปรับได้นะครับ Sound Effect โหมดกล้องอยากจะตั้งให้มันซูมใกล้ซูมไกล แจ้งเตือนให้มันสั่นไหม คือคือละเอียดมาก ปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และใครที่อยากจะย้าย ไอ ดี ก็เนี่ยก็สามารถ log out แล้วก็ใช้ Facebook ไอ ดี ใหม่หรือ Garena ไอ ดี ใหม่เนี่ยเข้าเกมได้เลย อ่าก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะปรับได้หลากหลายนะครับ เอาละจบ ก็รีวิวเกม HERO นะฮะฉบับเบื้องต้นนะฮะตามสไตล์ของนาย Shorty Bluejova ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวคลิปที่สองงอกแน่นอน อย่างเช่นตอน Open Beta เนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่แบบว่า โผล่ขึ้นมาระบบเพิ่ม HERO ใหม่เจ๋งๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะทำคลิปต่อไปนะครับ แต่อันนี้คือ เอามาประชาสัมพันธ์กันเฉยๆว่าเกม HERO นะฮะ ก็เปิดให้บริการเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถติดตามเกมนี้ได้ไม่ว่าจะทั้งในโซเชียลมีเดียของทางเราเอง หรือทางของ Garena หรือทางของเกมเอง ไปติดตามให้ดีครับว่าจะ open เมื่อไหร่ผมก็รออยู่เหมือนกันสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนครับ